เปิดคำทำนายจากนิมิตอาจารย์ไพศาลแสนไส ท่านได้พูดถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือว่า ดวงชะตาของท่านนั้นได้มาถึงจุดที่บุญบารมีเก่าของท่านเริ่มจะทำงานแล้ว ถึงเวลาของดวงชะตามหาเฮงมหารวยจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่าน จะมีเทพเทวดามาให้โชคให้ลาภ มีสิ่งลี้ลับมาให้หวยให้เลขเด็ดในชีวิต ฝากถึงผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ท่านแทบจะนับเงินแสนเงินล้านไม่ทัน หรือว่าท่านจะทำอะไรก็เริ่มจะสำเร็จ ราบรื่นดีขึ้น ทำน้อยแต่ได้ผลมาก เพราะว่ามีบุญเก่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านนั่นเอง ชีวิตของท่านจะได้พบแต่ความร่ำรวยเท่านั้น ความร่ำรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ชีวิตของท่านจะมีแต่คำว่าโชคดี มีเงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของท่าน วันนี้ทางช่องดวงเศรษฐีก็มีเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ที่มีลายมือกากบาทมาให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากทุกๆท่านนั้น และกัลยาณมิตรทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านนั้น ต้องเจอกับความทุกข์ ความลำบาก สักหน้าไม่ถึงหลัง ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ และไม่ราบรื่น ในบางครั้งเบื้องต้นนั้นก็เหมือนว่าจะดี แต่สุดท้ายก็เหมือนมีอะไรมาขัดขวาง ให้ติดติดขัดขัด ซึ่งทำให้ชีวิตทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เทพเทวดาทั้งหลายได้ส่งสารมา ผ่านนิมิตอาจารย์ไพศาลแสนไส ให้มาบอกข่าวกับคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือว่า หากผู้ใดอยากจะร่ำรวยมั่งมี มั่งคั่ง มีโชคลาภ มีผู้คนสรรเสริญ มีหน้ามีตาในสังคม ให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ รีบทำด่วน ก่อนที่มันจะสายเกินไป ผู้ที่มีลายมือกากบาทนั้น ได้นำไปปฏิบัติตามนี้ แล้วชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นนั้น ให้ทุกท่านตรวจสอบดูเลยว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ หากท่านนั้นสำรวจตนเองแล้ว พบว่ามีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ นั่นหมายความว่าท่านคือผู้มีบุญบารมี มีบุญวาสนาจะได้จับเงินแสนเงินล้านแน่นอน ดวงของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น บอกได้เลยว่า นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไป ชีวิตจะดีขึ้นมากคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ฟ้าได้กำหนดหรือลิขิตเอาไว้แล้วจากสวรรค์ เรื่องราวของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หรือใครที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแล้ว เส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หรือฟ้าลิขิตจากสวรรค์ เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ สิ่งที่ท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านแล้ว เพราะการนิมิตพิศวงที่แม่นอย่างกับตาเห็น ชีวิตหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ต่อไปนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดา นางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ท่าน องค์เทพเทวดาประจำตัวของท่าน และสิ่งลี้ลับที่ตามองไม่เห็นกำลังจะให้พรกับท่าน ท่านจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ โชคชะตาวาสนาดี จากที่เคยยากจน ชีวิตติดติดขัดขาด ชีวิตของท่านนั้นก็จะกลับกลายมาเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอน ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า หากนิมิตฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ คือท่านจะมีโชคลาภตามมาในภายภาคหน้า คำทำนายสุดพิศวงและน่าเหลือเชื่อ รีบเช็คด่วนว่าตัวของท่านนั้นมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ หรือใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นในปีนี้กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากตากรรมทางด้านการเงิน ดวงของท่านนั้นได้เปิดแล้ว วาสนาของคนที่มีบุญบารมีสูงส่ง ถึงแม้ว่าในเวลาแรกเริ่มของชีวิตอาจจะตกระกำลำบากในครอบครัวที่ยากจนก็ตาม แต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความฝัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จ และต้องมีเงินมีทองเก็บ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีให้ได้ ทำให้ชีวิตเมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชะตาชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ก็จะเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว คนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในบ้าน ชีวิตของท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านอย่างแน่นอน เพราะท่านมีดวงมหาเฮง มหารวย มหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง จากครูบาอาจารย์ที่เคยทำนายทายทักเอาไว้แล้วว่า คนที่มีลายมือกากบาทในชีวิตของท่านนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตาชีวิตเกี่ยวกับเทพเทวดากับชาติมาเกิด และครูบาอาจารย์หลายสำนักได้นิมิตเห็นว่า อนาคตของคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถ้าหากชีวิตของท่านนั้นมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในบ้านชะตาชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามืออย่างแน่นอน สิ่งที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือได้เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ ไม่ว่าจะเป็นรถ บ้าน ที่ดิน หรือทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและการันตีได้เลยว่าจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้าน แต่เพียงเท่านั้น สามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อในสิ่งที่อยากได้ตามสบายใจได้เลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และนี่คือสิ่งที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือควรมีอยู่ในบ้าน เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลย สิ่งแรกก็คือให้เรานั้นปลูกต้นไม้กินผลชนิดใดก็ได้ที่ออกผลแล้วที่จะสามารถนำมาเก็บกินหรือเอาไว้ค้าขายได้ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น แนะนำให้ท่านนั้นเอามาปลูกไว้ได้เลย เพื่อเอาไว้เป็นการนำโชคลาภเข้ามาหาตัวของท่าน และสิ่งต่อไปก็คือให้ตัวของท่านนั้นตั้งสิ่งกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือกราบไหว้พระติดไว้ในห้องไหว้พระของท่าน การสวดมนต์เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถ้ามีห้องนี้อยู่แล้วในบ้านก็จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทำให้เป็นผู้ที่มีแต่โชคลาภ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะหนุนนำดวงชะตาของท่านให้สูงขึ้น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยปกปักรักษาชีวิตของท่าน ปกปักรักษาเหย้าเรือนของท่าน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนาหรือพรหมลิขิตที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ พอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ถ้าตัวของท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้อยู่ พ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้นหลังจากฟังคลิปนี้จบ ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี ถูกเลขถูกเบอร์ ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน แต่นี้ต่อไปจะมีแต่โชคลาภเงินทองเข้ามาในชีวิต ครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง และใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย